เป็นบทสรุปซีรีส์ที่ส่วนตัวผมชอบมากนะครับสำหรับโลกิซีซั่นที่ 1 คือผมรู้สึกว่าพอเราเข้ามาทำข้อมูลที่เชื่อมกับ comic ไปด้วย มันก็เลยทำให้ผมอินและก็ hype กับตัวละคร แล้วก็ประเด็นในเรื่องต่างๆ ที่ปรากฏขึ้นมาใน episode สุดท้ายยิ่งขึ้นไปอีกเอาละครับแต่ว่ายังไงก็ตามวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึง Easter egg และข้อสังเกตต่างๆ ที่ได้จาก episode ปิดซีซั่นในชื่อตอนว่า For All Times Always กันนะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะ ข้อสังเกตที่ 1 ก็คือ intro เปิดเรื่องที่ทางผู้กำกับนำเอาเสียงของตัวละครต่างๆ จากอีเวนต์มากมายที่เกิดขึ้นใน Sacred Timeline มา rerun อีกครั้ง นับตั้งแต่เสียงเพลงประกอบที่สตีฟกับเพ็กกี้เต้นรำด้วยกัน Way to Go Tic Tac ที่พูดโดยแซมจากกัปตันอเมริกา Civil War Wakanda Forever ที่พูดโดยทีชาร่าจาก Avenger Infinity War นะครับ Dance Off Bro ที่พูดโดยปีเตอร์ควิลก่อนที่เขาจะเต้นโชว์ในภาพยนตร์ Guardian of the Galaxy หรือว่าคำพูดของทอจากภาคแร็กนาร็อกที่บอกว่าฮักเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาก่อนที่ทั้งสองจะประลองกันในที่สุด
Dance off, bro. He's a friend from work.
ซึ่งก็ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายคำพูดที่ถูกเอามาใส่ในฉากนี้นะครับทว่าที่เจ๋งกว่านั้นก็คือมันมีคำพูดของบุคคลสำคัญจากประวัติศาสตร์ด้วยเช่น One Step for Man ที่พูดโดยนีล อาร์มสตรอง เสียงของเกรตา ทันเบิร์กนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมบุคคลแห่งปี 2019 ของนิตยสารไทม์ที่พูดออกมาว่าพวกเขากล้าทำแบบนั้นลงไปได้ยังไง หรือว่าคำพูดของเนลสันแมนเดลาที่บอกว่า We have fought for the right to experience peace เราต่อสู้เพื่อสิทธิของเราที่จะได้สัมผัสรับรู้กับการมีสันติภาพเหล่านี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างจากคำพูดที่เราเคยได้ยินได้ฟัง แล้วมันเกิดขึ้นใน universe หรือว่าไทม์ไลน์หนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าในซีนเดียวกันคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีภาพของจักรวาล2วงที่ไม่เชื่อมต่อกันนั่นเอง ข้อสังเกตที่ 2 ย้อนกลับไปในช่วงที่ภาพจักรวาลค่อยๆซูมออกมาจากระบบ solar system ยานลำหนึ่งได้บินผ่านหน้าเราไปนะครับแหล่งข้อมูลที่ผมไปหามาจาก 2 ที่คิดไม่เหมือนกัน ที่แรกบอกว่าลักษณะมันคล้ายกับยานควินเจ็ตที่นาตาชากับคลินต์บาร์ตันใช้ในทางออกไปนอกอวกาศจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame ส่วนอีกไอเดียหนึ่งนั้นคิดว่ามันอาจจะเป็นยาน The Void Spaceship ที่ราวาน่าพูดถึงใน episode ก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้ข้อที่ 3 เพลงประกอบที่ใช้ตอนขึ้นโลโก้โลกิที่ไม่เหมือนกับ episode ก่อนๆมันเหมือนเป็นนัยยะว่าสิ่งที่เราจะได้รับรู้ต่อจากนี้แทนที่จะเป็นคำตอบของเรื่องทั้งหมดแต่ว่าข้อมูลที่ได้อาจจะมาพร้อมกับปริศนาที่คาดเดาไม่ถึงอีกมากมายหลังจากนั้น ข้อที่ 4 The Citadel of Time นี่คือสถานที่ที่เก็บงำความลับผู้ที่อยู่เบื้องหลัง TVA เอาไว้ครับ และ Miss Minutes ก็เป็นคนบอกเราเองว่าเราเรียกปราสาทแห่งนี้ว่า The Citadel of Time แปลตามตัวก็คือป้อมปราการแห่งเวลา ทั้งนี้ถ้าอ้างอิงจาก comic Citadel of Time เคยปรากฏมาแล้วครั้งหนึ่งในทอฉบับที่ 245 เมื่อทอและเจนฟอสเตอร์ออกเดินทางไปพบกับ He Who Remains เพื่อบอกความจริงเกี่ยวกับ Time Twister ว่าพวกเขาทั้ง 3 คนสร้างความวุ่นวายให้กับไทม์ไลน์มากแค่ไหน He Who Remains จึงร่วมมือที่จะทำลาย Time Twister ลงในที่สุด ต่อไปข้อที่ 5 ก็คือ He Who Remains จากการ์ตูนนั้นข้อมูลบอกว่า เขาคือผู้อำนวยการคนสุดท้ายของ TVA จากมิติเวลาหนึ่งที่เหลือรอดชีวิตมาได้ เขาจึงตัดสินใจสร้าง TVA ขึ้นมาใหม่พร้อมกับการบัญญัติหน้าที่ให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนให้ป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบเดียวกับมิติเวลาที่เขาพบเจอมา เพราะเรื่องดังกล่าวเมื่อเอามาตีความลงในจักรวาล MCU แม้จะไม่ได้ตรงกันแบบเป๊ะๆนะครับแต่เป้าหมายโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างคล้ายกันในระดับหนึ่งเลยเลยครับ ข้อที่ 6 คาดเดากันว่า The Citadel of Time ที่เราได้เห็นนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่หลงเหลือมาจากอาณาจักรของ He Who Remains ครับ โดยรอบคือซากดวงดาวที่ได้รับความเสียหาย อาจจะมาจากการต่อสู้ของพวกเขาเอง ไม่ก็เป็นผลกระทบจากการพยายามเข้าควบคุมอไลออสแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ The End of Time แห่งนี้น่าจะเป็น Chronopolis ที่หลงเหลืออยู่ทว่าในตอนจบเมื่อทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ผมก็เชื่อว่าถ้าเรากลับไปที่นั่นอีกครั้ง อาณาจักรดังกล่าวอาจจะมาในเวอร์ชั่นสมบูรณ์แบบใน comic เลยก็เป็นไปได้ กลับกันนะครับทฤษฎีอีกอันก็เชื่อว่า The Citadel of Time กับอาณาจักรที่เป็นที่ตั้งหน่วยงานของ TVA ที่เราได้เห็นในโลกิ episode ที่ 1 ก็คือ Chronopolis นั่นเองครับ ข้อที่ 7 การเจรจาโดย Miss Minutes เธอปรากฏตัวขึ้นเพื่อเสนอข้อต่อรองให้กับโลกิและซิลวี่ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ใหม่ที่ He Who Remains คิดออกแล้วว่าจะทำยังไงให้การมีอยู่ของโลกิกับซิลวี่ไม่ส่งผลกระทบต่อ Sacred Timeline ข้อเสนอทั้งการที่ให้เขาเอาชนะอเวนเจอร์ได้ครอบครองแอสการ์ดสังหารธานอสและถือครอง Infinity Stone ทั้ง 6 แถมยังได้อยู่กับซิลวี่อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นข้อเสนอที่พร้อมเทหมดหน้าตักเพื่อให้พวกเขากลับเข้าสู่ The Matrix ใช่ครับผมพูดไม่ผิด เพราะว่าซีนนี้เอาตามตรงตอนที่ดูสิ่งแรกที่ผมนึกถึงก็คือฉากเจรจาของตัวละครที่ทรยศนีโอกับมอร์เฟียสเพราะว่าเขาอยากกลับไปใช้ชีวิตใน Matrix อีกครั้ง เขาไม่ต้องการออกมารับรู้อะไรพวกนี้อีกต่อไปแล้วทว่าคำตอบของโลกิกับซิวี่ถ้าเลือกรับข้อเสนอนั้น Sacred Timeline ก็จะยังเป็นเหมือนเดิมต่อไปนั่นเองครับ ข้อที่ 8 Time Keeper ทั้ง 4 คน เมื่อ 2 ตัวเอกเข้าไปด้านในเรื่อยๆ ก่อนที่ He Who Remains จะปรากฏตัว เราจะได้เห็นรูปปั้น Time Keeper 4 คนครับทว่าหนึ่งในนั้นกลับถูกทำลายลง เราจึงเชื่อว่ามันอาจจะเป็นรูปปั้นที่แสดงถึงตัวตนของ He Who Remains ที่มีบทบาทเป็นวายร้าย ก็เลยถูกทำลายไปแล้วก็เป็นไปได้ กลับกันนะครับใน comic เองก็มีระบุเอาไว้ว่า Time Keeper ก็มี 4 คนในตอนแรกเช่นกันทว่ามีอีกหนึ่งคนที่มีชื่อว่า The Oracle of Siva นั้นถูกเนรเทศออกไปด้วยคำสั่งของ He Who Remains ในที่สุด ข้อที่ 9 He Who Remains สังเกตว่าตั้งแต่ต้นวิดีโอผมยังไม่ได้พูดถึงชื่อ Kang the Conqueror ออกมาเลยนะครับ เหตุผลที่ไม่ได้เรียกเขาแบบนั้นข้อแรกก็เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมลองไปดูในช่วงเครดิต โจนาธานเมเจอร์ที่รับบทนี้ไม่ได้ถูกระบุว่าเป็นแคงแต่เขาแสดงเป็น He Who Remains ครับ และถ้าถามว่าผมคิดเห็นยังไงกับตัวละครคนนี้ ผมบอกเลยว่าผมชอบการตีความออกมาแบบนี้มากๆ มันเคารพความเป็น comic แล้วก็ยังให้ความกระจ่างกับเราจากชื่อด้วยว่าทำไมเขาจึงถูกเรียกแบบนั้นทำไมจึงเหลือแค่เขาคนเดียว ในการ์ตูนแคงคือผู้ที่พยายามศึกษาวิธีการของ He Who Remains จนแตกฉาน แล้วนำไปสู่การยึดครองไทม์ไลน์ต่างๆ ทว่าใน MCU ตัวละครทั้งสองถูกเอามารวมเป็นหนึ่งเดียวกันแบบไร้รอยต่อ เรียกได้ว่าครบจบในคนคนเดียวเหมือน Advice ยังไงล่ะครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ IT ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมาย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้ Code TMOOF7 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะครับยังไงก็ฝากเอาด้วยนะ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และอีกหนึ่งผู้สนับสนุนคอนเทนต์ของ The Moof ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายครับ อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่เบาและบาง แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus และถ้าใช้ Code The Moof ได้รับส่วนลด 100 บาทด้วยนะ เอาละครับประเด็นของ He Who Remains จึงเชื่อมโยงไปยังคำถามที่เราเคยตั้งเอาไว้ใน episode ก่อนๆว่าบางทีความจริงมันอาจจะกลับตาลปัตรไปหมดก็ได้ เพราะหนังพยายามทำให้เราเชื่อว่า TVA เป็นวายร้าย แต่กลับกลายเป็นว่าเป้าหมายของบอสใหญ่กลับใช้คอนเซปต์แบบเดียวกับจุดประสงค์ของธานอสนั่นก็คือการป้องกันไม่ให้เกิด Multiversal War นั่นเอง ข้อที่ 10 Nathaniel Richards ถ้าจะให้เรียกชื่อที่ครอบคลุมนะครับส่วนตัวผมมองว่า Nathaniel Richards น่าจะใช่ที่สุดแล้วละครับสำหรับตัวละครคนนี้นะประวัติของเขาใน MCU ถูกเปิดเผยออกมาจาก He Who Remains แล้วว่าเขาเป็นมนุษย์โลกที่เกิดมาในช่วงศตวรรษที่ 31 และด้วยความปราดเปรื่องในด้านวิทยาศาสตร์ของเขาก็ทำให้ Nathaniel ค้นพบไทม์ไลน์ต่างๆ จนนำไปสู่การค้นคว้าและหาทางออกไปจากเส้นเวลาเหล่านี้ กระทั่งเขาก็ได้พบกับ variant ของตนเองคนอื่นๆในที่สุด นอกจากนั้นถ้ามองในมุมของ comic กันบ้างนะครับ Nathaniel ยังเป็นบิดาของ Reed Richards แห่ง Fantastic Four อีกด้วยทว่าปมปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องฉบับโลกิก็คือ Nathaniel Richards ไม่ใช่คนดีจิตใจงามกับทุกคน และบางคนก็ต้องการยึดครองไทม์ไลน์อื่นๆจนนำไปสู่สงครามระหว่างเส้นเวลาตามมา แน่นอนนะครับว่าแคงก็คือหนึ่งในตัวตนของ Nathaniel Richards ในด้านที่เป็นวายร้าย กลับกันในมิติเวลาที่เขากลายเป็นฝั่งฮีโร่ก็มีเช่นไอออนแลดผู้สวมชุดไอออนแมนและเข้าร่วมทีมยังอเวนเจอร์ส ตัวตนของ Nathaniel Richards ยังมีอีกมากมายเลยครับ เช่นอิมมอร์ทัสผู้เป็นอมตะ ฟาโรห์รามาทัสผู้มีอำนาจสูงสุดในอียิปต์โบราณ มิสเตอร์กริฟฟอนผู้ครอบครองเคงเอ็นเตอร์ไพรส์ที่เราเห็นซากตึกดังกล่าวไปใน episode ที่ 5 หรือแม้แต่การอ้างตนเป็นด็อกเตอร์ดูมก็เคยปรากฏมาแล้วใน comic ครับ ฉะนั้นผมจึงมองว่า MCU ต่อจากนี้จะมีความเป็นไปได้ต่างๆ อีกมากมาย และมันจะมี Nathaniel Richards เป็นหนึ่งในตัวแปรตั้งต้นของเรื่องราวเหล่านั้น เพราะว่าแขนงไทม์ไลน์ได้แตกออกไปอย่างยุ่งเหยิงนะครับ ที่สำคัญผู้ที่ถือกำเนิดขึ้นแล้วมาแทนที่ He Who Remains ก็คือ Nathaniel Richards ที่จะกลายมาเป็น Kang the Conqueror วายร้ายคนสำคัญของ MCU Phase ต่อไปแบบเดียวกับ Thanos ใน Infinity Saga นั่นเอง ข้อที่ 11 ปากกาของ Ravonna ครับ เหตุการณ์ใน episode ล่าสุดได้เฉลยความเกี่ยวพันของปากกาเล่มนี้ใน episode แรกว่า มันคือปากกาของ Variant Renslayer ข้อสังเกตในฉากเดียวกันก็คือเธอมีตัวตนอยู่ในปี 2018 ณ สถานที่ Franklin D. Roosevelt High School ที่สะท้อนผ่านภาพของเขาที่แปะบนผนังครับ ข้อที่ 12 ชื่อจริงของ Renslayer ก็คือรีเบคก้า ทอมิเนตที่แปะอยู่บนประกาศนียบัตรด้านหลัง Hunter B15 ความน่าสนใจก็คือชื่อดังกล่าวเป็นชื่อที่ราวาน่าเปลี่ยนให้กับตัวเองนะครับ เพราะว่าเธอต้องการพยายามตีตัวออกห่างจากแคงในฉบับ comic นั่นเอง ข้อที่ 13 รหัส Variant โลกิทั้งของเขาเองและซิลวี่ถูกระบุเอาไว้ในบันทึกล่วงหน้าโดย He Who Remains สังเกตได้จากโลกิมีเลขรหัส L1130 และซิลวี่มีรหัส L1190 ครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเลขเหล่านี้นอกจากจะระบุจำนวนโลกิที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว มันยังใช้เรียงลำดับการเกิดไปด้วยหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าพวกเขามีลำดับห่างกัน 60 คนก็แล้วกัน ข้อที่ 14 ในฉากที่เชิญชวนให้ 2 ตัวเอกมารับช่วงต่อทำหน้าที่ของเขาต่อไป He Who Remains กินแอปเปิลไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบอดัม อีฟ แอปเปิล และก็อสรพิษ เอาละครับ ข้อสังเกตข้อที่ 15 ข้อสุดท้ายก็คือ Variant ของ Nathaniel Richards จะกลับมามีบทบาทสำคัญใน Ant-Man and the Wasp Quantumania ซึ่งก็จะเป็นคนละคนกับที่เราได้เจอในโลกิ episode นี้แน่นอน อีกทั้งเราคงได้เห็นการแสดงของโจนาธานเมเจอร์ที่นำเสนอออกมาเป็นอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านวายร้ายในฐานะแคง the Conqueror ครับ และถ้าเราเอาไปผนวกกับรูปปั้นในตอนจบกับการลืมว่าโลกิเป็นใครของโมเบียสและ B15 ผมจึงเชื่อว่าผู้ที่กุมอำนาจเหนือ TVA ณตอนนี้ก็คือแคงอย่างเต็มตัวแล้วนั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้นะครับ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ